ครูปริยัติที่ก็สืบเชื้อสายมาจากวัดมงคลทับเคราะห์ ก็ได้แนวทางได้เห็นการทำงานของหลวงพ่อวัดมงคลทับเคราะห์แล้วก็เอามาเมื่อถึงเวลามาเป็นเจ้าอาวาสก็เอามาปฏิบัติ แม้ว่าจะมีนักเรียนไม่มาก แต่ก็ไม่ ย่อท้อ สนับสนุนส่งเสริม ให้พระเณรได้มีการศึกษาเนี่ยในเรื่องของศาสนศึกษาท่านก็ทุ่มเท ในเรื่องของศึกษาสงเคราะห์เกี่ยวกับการตั้งทุนแจกทุนเพิ่มทุนแก่กุลบุตรกุลธิดา ซึ่งเป็น ข้อสัญญา ของมหาเถรสมาคม ให้วัดทุกวัด จัดตั้งทุนประถมศึกษามัธยมศึกษาหรืออุดมศึกษา มอบรางวัลให้กับนักเรียนในแต่ละปีแล้วแต่มากบ้างน้อยบ้าง โดยเจตนารมณ์นั้นต้องการจะให้เห็นว่า พระนั้นพระเณรไม่ได้ทอดทิ้งประชาชน